การหาเงินฟรีในกลุ่ม ทรูวอลเล็ต หาเงินฟรีใน ทรูวอลเล็ต หาเงินฟรีเข้า True Money Wallet วันนี้แหละครับผมผมจะมาลองเข้าไปดูในกลุ่มนี้แล้วก็ลองหาเงินฟรีในกลุ่ม True Money Wallet ว่ามันจะได้จริงไหมนะฮะเออจ้างโพสต์สินค้าขายไม่ได้ก็ได้ค่าโพสต์เฮ้ยมันดีขนาดนี้เลยเหรอว้าวน่าสนใจครับผมสนใจทักเลยเราพิมพ์เลยครับสนใจครับ อะไรนี่แอปเลี้ยงวัวอีกอันหนึ่งครับผมอุ้ยมันก็ยังมีอยู่นะครับอุ้ยแล้วเงินเข้า True Money Wallet จริงๆอุ้ย สวัสดีครับวันนี้เราสู่น้อง Cam BKK นะครับ วันนี้นะครับผมหลายๆคนคงเดือดร้อนเรื่องการเงินใช่ไหมผมก็เลยแบบเอ้ยไปเจอกลุ่มกลุ่มหนึ่งมาครับผมเกี่ยวกับการหาเงินฟรีในกลุ่ม ทรูวอลเล็ต หาเงินฟรีใน ทรูวอลเล็ต หาเงินฟรีเข้า True Money Wallet อ่ะทุกคนเคยได้ยินไหมผมไม่แน่ใจว่าทุกคนเคยได้ยินหรือเปล่ากลุ่มพวกเนี้ยมันจะมีอยู่เต็ม Facebook เลยครับผมวันนี้นะครับผมผมจะมาลองเข้าไปดูในกลุ่มนี้แล้วก็ลองหาเงินฟรีในกลุ่ม True Money Wallet ว่ามันจะได้จริงไหมนะฮะเออวันนี้ผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะผมว่าผมจะสามารถหาเงินฟรีในกลุ่ม ทรูวอลเล็ต ได้จริงหรือเปล่านะผมแต่ก่อนอื่นฝากทุกคนกด Like กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แฮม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 มาแล้วครับผมนี่ครับผมอันดับแรกผมมาให้ดูกลุ่มก่อนด้านซ้ายมือที่หน้าจอ Facebook ของผมคือกลุ่มมีเยอะมากนะที่ผมเข้าอยู่ในอันนี้นะหลายกลุ่มหลายกลุ่มนะครับผมมีเยอะแยะไปหมดเลยครับผมในเกี่ยวกับการหาเงินเข้า True Money Wallet นะฮะโอเคครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันเลยดีกว่าไปที่กลุ่มแรกครับผมผมเปิดไว้ประมาณผมมีอยู่ห้ากลุ่มนะตอนนี้ที่ผมเข้ามานะมากลุ่มแรกก่อนหาเงินเข้า True Money Wallet ฟรีนะครับผม Wallet นะมาถึงอันแรกผมตั้งค่าเป็นใหม่ล่าสุดก่อนให้คนที่อยากได้คนละ หนึ่งถึงห้า บาทมีอะไรให้ช่วยนิดหน่อยเฮ้ยได้ หนึ่งถึงห้า บาท หนึ่งถึงห้า บาทใน ทรูวอลเล็ต น่าสนใจนะเดี๋ยวลองนี้เผื่อจะได้ครับผมมีอะไรให้ช่วยนิดหน่อยเราก็พิมพ์ไปเลยครับผมสนใจครับนะสนใจครับ นี่พิมพ์ไปครับผมต่อมาผมหางานอีกหาเบอร์รับ โอ ที พี ให้เบอร์ละยี่สิบตรงให้เบอร์รับ โอ ที พี นี่ผมไม่ค่อยแน่ใจว่าเขาจะให้ทำอะไรผมคิดว่าอย่าดีกว่ามันเสี่ยงนะเพราะว่าเราอาจจะโดนแฮ็ก True Money Wallet ได้นะผมดูว่าเอ๊ะเสี่ยงไม่เอาดีกว่าผ่านไปก่อนมาต่อผมมีใครสนใจไหมได้เงินจริงไม่โกงแน่ๆงานเล่นเกมซอฟต์แวร์นะผม <laughs> สนใจทักมาเกมซอฟต์แวร์เกมซอฟต์แวร์ใช่ Subway ปะ <laughs> ยังคงมีอยู่เกม Subway เนี่ยอ่ะยังคงมีอยู่จริงๆนะฮะใครอยากจะเล่นก็ <laughs> ก็ลองลองเล่นดูครับผมมันก็คือถ้าทุกคนเข้าไปเล่นอ่ะก็เหมือนไปสนับสนุนกลุ่มแชร์ลูกโซ่นะครับซึ่งมันมันไม่ดีจริงๆนะครับผมอ่ะมาดูกันต่อนะกลุ่มงาน ทรูวอลเล็ต มีอะไรอีกไหมงานโพสต์ค่าสมัครสิบบาทผ่อนจ่ายได้นะถอนทุกวันสี่โมงถึงห้าโมงครับผมสนใจทักแชทนะคะ rate การจ่ายหาได้หนึ่งคนห้าบาทหาได้สองคนสิบบาทหาได้สามคนสิบห้าบาทหาได้สี่คนยี่สิบบาทคืออะไรงานโพสต์แต่ต้องหาคนคืออะไรไม่เอาดีกว่ามันแปลกๆของงานอะไรกันครับเนี่ยผมไล่ดูงานซิจ้างโพสต์สินค้า ขายไม่ได้ก็ได้ค่าโพสต์เฮ้ยมันดีขนาดนี้เลยเหรอรายได้ประมาณ สามร้อยถึง หนึ่งพันห้าร้อย โอนเข้าธนาคารกับ wallet นะผมเงินออกทุกวันด้วย หนึ่งถึงสอง ทุ่มสนใจทักเลยว้าวน่าสนใจครับผมสนใจทักเลยเราพิมพ์เลยครับสนใจครับ อ่ะมาดูต่ออ่ะอันนี้เขาเป็นอะไรเอ่ยขายเว็บสุ่ม wallet ห้าบาทได้จริงคุ้มมากสนใจมุ้ยอืมเว็บสุ่ม wallet นะอันนี้เสี่ยงเกินไปผมไม่ชอบนะผมอยากจะมาหาเงินฟรีฮะอันไหนที่ลงทุนอะไรเงี้ยผมอาจจะไม่ไม่ลงทุนนะเพราะเราต้องการมาหาเงินฟรีในกลุ่ม Wallet นะฮะว่าเราจะได้จริงไหมมีคน add เพื่อนผมมาแล้วนะเขาตอบคอมเมนต์น่าจะคนแรกนะนี่นี่นี่เขาตอบผมมาแล้วทักไปนะอ่ะเขาจะทักผมมานะครับผมเดี๋ยวสิทักมาหรือยังนี่เขาทักมาแล้วมาดูกันว่างานแรกของเราจะได้อะไรครับงานนี้นะให้คนที่อยากได้คนละ หนึ่งถึงห้า บาทมีอะไรให้ช่วยนิดหน่อยดีครับผมก็เลยดีครับ เดี๋ยวรอเขาตอบนะเดี๋ยวผมไปหางานในกลุ่มใหม่กันดีกว่าไปมาที่กลุ่มนี้ครับผมไปที่เหมือนเดิมตั้งค่าโพสต์ใหม่ครับหาเงินเข้า wallet โอ้โหมาถึงก็เว็บพนันเลยนะผมโอ้โหเว็บพนันอีกแล้วอันนี้อะไรเนี่ยรับคนช่วยโปรโมทแอปพลิเคชันไม่ต้องขายไม่ต้องแพ็คของสอนสร้างรายได้ฟรีรับสิทธิ์สอนสมัครนะฮะอันนี้น่าจะเป็น Dropship Thailand นะครับผมอันนี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวไว้ก่อนมันไม่ได้เป็นการหาเงินเข้า ทรูวอลเล็ต ของเรานะรับเงินฟรีห้าสิบบาทมีจำกัดมาเป็นลิงก์แบบนี้น่ากลัวนะผมบอกก็เลยน่ากลัวครับผมอย่าเข้าไปอันตรายครับผมอันตรายมาเป็นลิงก์แบบนี้โดนแจกเครดิตฟรีห้าสิบไม่ต้องแชร์หรือทำกิจกรรมใดๆเลยลิงก์อยู่ใน ไลน์ แอดไลน์เพื่อรับเครดิตฟรีอีกหลายเว็บพระเจ้ารับเครดิตฟรีอันนี้คือรูปเครดิตอะไรเนี่ยพร้อมเพย์พร้อมเพย์ไม่รู้เหมือนกันไปครับผมเขาบอกว่าให้ add ไลน์อ่ะ add ไลน์กัน add ไลน์กันเป็นยังไงครับผม add ไลน์ add ไลน์กันไปก่อนพระเจ้าไปแล้วครับผมอ่ารวมเว็บเครดิตฟรีโอ้โหทุกคนโอ้โหเข้าไปเครดิตฟรีแต่เป็น เว็บพนันอีกแล้วไม่เอาครับผมไม่เอาไม่เอาครับผมเราไม่ยุ่งกับเว็บพนันนะ ด่วนแจกสิบเว็บเครดิตฟรีมาอีกแล้วเครดิตฟรีนั่นก็อยู่เกี่ยวกับเว็บพนันนะในกลุ่มตอนนี้หาเงินเข้า wallet ทำไมมันเป็นเว็บพนันอะไรอย่างเงี้ยหมดแล้วนะฮะแจกตาแตกแจกห้าสิบฟรีกดเม้นแปดแปดอ่ะเม้นแปดแปด แปดแปดก็นั่นละเว็บพนันเหมือนเดิมทุกคนกลุ่มแจกอั่งเปาค่าเข้าห้าบาทสองคนแรกเข้าฟรีมาด่วนๆเฮ้ยกลุ่มแจกอั่งเปาค่าเข้าห้าบาทมันเสียตังค์อะแต่สองคนแรกเข้าฟรีถามก่อนทันไหมสนครับ ทันไหมฮะลองดูก่อนให้ห้าสิบคนไม่มีทุนเม้นมาจำกัดสิทธิ์เฮ้ยห้าสิบบาทเงินฟรีเงินฟรีทุกคนสนใจครับเนี่ยสนใจครับเลยได้ตั้งห้าสิบบาทเนี่ยงานคัดลอกข้อความนะแค่คัดลอกง่ายๆก็ได้เงินแล้วครับรับเฉพาะ wallet เฮ้ยงานคัดลอกข้อความผมจะได้เงินใช่ไหมรับเฉพาะ wallet ด้วยสนใจครับเราสนใจเราต้องการงานต้องการหาเงินครับผมอ่ะกลุ่มนี้พักแค่นี้ก่อนนะมากลุ่มต่อไปแจก ทรูมันนี่วอลเล็ต หาเงินเข้า wallet ฟรีครับเอาโหมาแรกเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็นโพสต์ล่าสุดก่อนนะฮะงานคัดลอกข้อความแค่คัดลอกง่ายๆก็ได้เงินนะครับผมรับเฉพาะ wallet ด้วยงานคัดลอกสนใจครับอ่ะใครตอบก่อนก็ดีครับผมงานคัดลอกข้อความนี้เว็บพนันอีกแล้วโอ้ปวดหัวกับเว็บพนันนะ อะไรเนี่ยยี่ห้าร้อยเจ็ดสองวันนี้เท่านั้นคืออะไรคืออะไรไม่รู้ครับผมแต่มันต้องเสียตังค์แน่ๆเลยแจกทุนให้ไปปั่นเล่นๆถอนเป็นเงินจริงปักรอเลยเฮ้ยน่าจะเหมือนเดิมเว็บพนันอีกแล้วนะฮะในกลุ่ม ทรูวอลเล็ต นี่ผมไม่เห็นกิจกรรมแบบ ทรูวอลเล็ต จริงๆเลยนะปกติการแจกเงินใน ทรูวอลเล็ต นี่เขาจะแจกแบบอยู่ในแอปพลิเคชันส่วนใหญ่นะเว้ยทุกคนแต่ที่เป็นกลุ่มพวกนี้น่าจะเป็นเหมือนพวกงานแชร์ลูกโซ่อะไรต่างๆที่มาอยู่ในกลุ่มหรือว่าพวกเว็บพนันที่มาโปรโมทอะไรเงี้ยแล้วก็หาแบบเขาเรียกว่าอะไรนะหาคำพูดแบบพลิกลิ้นเอามาแบบเอ้ยเนี่ยอย่างเงี้ยแจกทุนให้ไปปั่นเล่นๆหรือว่าให้ห้าสิบบาทคนไม่มีทุนเม้นมาหรือแบบอะไรเงี้ยยี่สิบห้าบาทได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองอะไรเงี้ยอยู่ดีก็กลายเป็นชวนเล่นเว็บพนันอะไรเงี้ยนะอะไรนี่แอปเลี้ยงวัวอีกอันนึงครับผมก็คือแชร์ลูกโซ่อีกอันนึงนะคือเปิดมาเพื่อให้คนไปลงทุนเสร็จแล้วก็ปิดหนีนะครับใครอยากมีเงินเข้า wallet ต้องทำแล้วอ้าวเงินเข้า wallet ครอบครัวสเปลคืออะไรครับผมงานฟรีนะไม่มีค่าสมัครไม่มีค่าสอนงานรายได้ดีแค่หาคนที่สนใจมาหนึ่งคนก็ได้แล้วห้าสิบบาทคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วใครสนใจทักแชทเรามาเลยจ้าคนสนใจเยอะมากใครหาคนเติมเงินได้หนึ่งคนคูณสองนะคะจากห้าสิบได้เป็นร้อยค่ะใครหาได้เอาไปเลยค่ะวันที่ห้าจ่ายหนักๆอืมคือเป็นงานฟรีนะผมอะไรไม่รู้อะแต่เน้นชวนคนนะให้มาเติมเงินอะไรสักอย่างไม่น่าจะ work ปังไม่ไหวแล้วสนใจทักแชทมาได้เลยค่ะไม่มีค่าสมัครย้ำว่ามีค่าสมัครครับผมเข้า wallet บัญชีจริงกันได้วันนี้รับแล้ว สองพัน บาทเลยนะแล้วแต่ความขยันเลยไม่มีค่าสมัครไม่ต้องเดินทางไม่จำกัดเพศไม่จำกัดอายุมีอินเทอร์เน็ตมือถือก็ทำได้แล้วค่ะแค่คุณอยากก็ได้เงินทุกวันแล้วเป็นไงบ้างคะสมัครได้เงินดีค่ะพี่ได้ไปตั้ง สองพัน บาทแล้วค่ะทำได้กี่วันแล้วนะสามวันค่ะจ้าทำไปเรื่อยๆนะครับครูที่แนะนำงานให้ค่ะอืมงานน่าจะดีนะสนใจครับไปก่อนเลยสนใจครับเดี๋ยวรอดูงานกันต่อมาก็เอาเว็บพนันอีกแล้วครับผมเหมือนมีคนตอบมาใช่ไหมผมขอไปเช็คก่อนนี่คนตอบมาเยอะอยู่ครับทักมาค่ะเขาบอกให้ทักไปนะผมจะทักไปนะครับสวัสดีครับสนใจงานคัดลอกครับ อ่าคนต่อมาอีกอันนึงผมเห็นอยู่งานคัดลอกเหมือนกันทักมาครับอ่าเราไปดูงานคัดลอกซิเราอยู่ได้หลายกลุ่มอาจจะได้สร้างรายได้เพิ่มนะเป็นงานฟรีนะงานฟรีนะน่าจะงานฟรีนะสวัสดีครับสนใจงานคัดลอกครับเรียบร้อยฮะอ่ะมาดูกันอีกกลุ่มหนึ่งครับผมแจก wallet ฟรีฮะแจก wallet ฟรีฮะมันจะมีแจกฟรีจริงไหมมาดูซิแจกฟรีจริงไหมแจกฟรีจริงไหมโพสต์ล่าสุดเมื่อสิบสองชั่วโมงที่แล้วเลยนะคืออะไรอันนี้อะไรของฟรีออนไลน์เกี่ยวกับอ๋อเว็บตอบแบบสอบถามยิ้มรีเสิร์ชนะฮะอ๋อโอเคผมทำอยู่อันนี้ผมทำอยู่ได้เงินจริงตอนนี้กลุ่มนี้ผมไม่เห็นคำว่าหาเงินฟรีหาเงินออนไลน์อะไรเลยนะแจก wallet ฟรีนี่ยังไม่เห็นนะไปอีกกลุ่มนึงกันดีกว่ากลุ่มนี้ตั้งค่าก่อนโพสต์ล่าสุดอันนี้ก็โอ้โหเหมือนเดิมครับผมส่วนใหญ่จะมีเกี่ยวกับโปรโมทเว็บพนันเยอะแล้วก็พวกเล่นเกมอะไรพวกนี้เนาะเออใครที่เข้ามาก็ระวังตกเป็นเหยื่อนะตกเป็นเหยื่อได้ง่ายเลยผมบอกเลยว่าคนที่ไม่รู้นี่ตกเป็นเหยื่อพวกแบบนี้ได้แบบชิลๆเลยนะงานออนไลน์ในนี้หาเงินฟรีในนี้ผมเข้ามาดูนี่แทบจะยังไม่มีเลยนะอะไรเนี่ยขออนุญาตครับใครสนใจวงล้อไหมครั้งละหนึ่งบาทเท่านั้นคือให้เลือกครั้งละหนึ่งบาทหนึ่งเบอร์ถ้าเบอร์ที่ลูกค้าเลือกตรงกับเลขที่หมุนรับไปเลยสิบห้าบาทว้าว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 ถ้าเลือกเลขสี่และตรงเลขสี่ก็รับไปเลยสิบห้าบาทอืม ครั้งละหนึ่งบาทไม่เอาผมหาเงินฟรีไม่ได้ไม่ได้ไม่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เรามาดูที่น้องเขาตอบกันดีกว่าค่าสมัครสามบาทฮะมีค่าสมัครสามบาทด้วยครับงานคัดลอกเอ้าผมมาหาเงินฟรีผมไม่ได้มาเสียตังค์อ่ะเฮ้ยเฮ้ยสนใจไหมครับมีแบบฟรีไหมครับผมไม่มีตังค์เลยอยากมาหาเงินฟรีครับ <laughs> ลองดูดูดูจะจะได้ไหมลองดูนะครับเหมือนทักงานไปหลายงานอยู่นะแต่เขาตอบผมแค่ประมาณสามคนเองอันนี้คนนี้คนหนึ่งเขาให้ทักแชทไปอันนี้งานอะไรแจกอั่งเปาครับผมห้าบาทสองคนแรกเข้าฟรีครับผมมีเสียค่าเข้ากลุ่มแต่ถ้าเสียห้าบาทผมจะไม่เข้านะครับผมเขาบอกให้แชทไปสวัสดีครับเข้ากลุ่มแจกอั่งเปาครับ อ่ะมาดูไล่ตอบกันน้องคนนี้คนหนึ่งยังไม่มีเลยครับโอ้ไม่มีนะครับผมแบบฟรีไม่มีนะครับผมลดให้หน่อยได้ไหมครับผมอ่ะลดให้หน่อยได้ไหมครับผมไม่มีเงินเลยผมไม่มีเงินเลยครับผมน่าจะลดให้สักหน่อยนะอ่ะมาดูคนนี้ต่อเขาตอบไปบวกหนึ่งปกให้หน่อยเดี๋ยวมีซองมาให้กดสุ่มหนึ่งถึงห้าบาทอ่าเขาบอกให้ผมไปบวกหนึ่งนะครับผมที่ปกของเขาเดี๋ยวนะปกเขาอยู่ไหนผมเข้าไปที่ Facebook เขาก่อนนะเฮ้ยผมผมจะได้กล่องสุ่มว่ะทุกคนเป็นเงินฟรีนะพอให้ผมไปกดบวกหนึ่งนะผมเครดิตบวกหนึ่งครับผมจัดไปบวกหนึ่งครับผมกดแล้วครับเดี๋ยวมีซองมาให้กดสุ่ม หนึ่งถึงห้า บาทนะมาดูน้องคนนี้กันต่อเขาบอกลดให้ได้ครับนั้นต้องจ่ายทีหลังนะครับอุ้ยเขาจะลดให้ผมหรือว่าให้ผมจ่ายทีหลังเนี่ยคือให้เตงคัดลอกที่เขาส่งให้เตงนะเอาไปโพสต์ตามที่ต่างๆเลยพอมีคนสนให้เตงก็ถามเหมือนที่เขาถามเตงเลยนะพอเขาจะโอนให้โอนเลขบัญชีบัญชีเตงเลยนะไม่ต้องเข้าบัญชีเขาสงสัยตรงไหนถามได้ตลอดเลยนะงานคัดลอกข้อความนะแค่คัดลอกง่ายๆก็ได้เงินแล้วครับรับเฉพาะ wallet นี่คืองานคัดลอกข้อความครับพระเจ้ามันเกิดอะไรขึ้นกับกลุ่มหาเงิน wallet นี่คืองานคัดลอกข้อความครับมันใช่เหรอครับคือแค่การทำงานก็แค่เราคัดลอกข้อความนี้นะครับผมทุกคนคัดลอกแล้วไปโพสต์ลงในกลุ่มและพอมีคนทักมาหาเราเราก็คิดเขาสามบาทห้าบาทแล้วแต่เราให้โอนเงินเข้า wallet เราแล้วเราค่อยเอาเงินของเราเนี่ยตรงนี้คือผมยังไม่ได้จ่ายเขาผมก็ต้องเอาเงินของผมเนี่ยอ่ะพอได้มาเสร็จเอาไปจ่ายเขาก่อนก็เหมือนกับว่าหลอกให้คนเขามาคัดลอกข้อความไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคือเหมือนหลอกคนอื่นน่ะไปเรื่อยๆอ่ะทุกคนเฮ้ยมันมีแบบนี้จริงด้วยเหรอวะ โอเคครับขอบคุณครับไปก่อน ของครับผมมาดูคนนี้กันก่อนนะผมเขาส่งมาแล้วผมของขวัญสำหรับคุณหุ้ยฝากกดหัวใจให้ด้วยนะงับลืมกดหัวใจครับผมเขาให้ผมกดหัวใจไปครับผมอ่ะเขาส่งผมไม่อยากจะกดลิงก์เลยผมกลัวลองเข้าไปดูสิ ส่งอังเปาเข้าไปกดสุ่มครับผมได้ไหนจะได้ไหนสุ่มอังเปาปึ๊บปึ๊บ พาดาม เฮ้ยได้มาหนึ่งบาทเนาะทำเป็นเล่นอุ้ยมันก็ยังมีอยู่นะครับอุ้ยได้มาตั้งหนึ่งบาทอุ้ยแล้วเงินเข้า ทรูมันนี่วอลเล็ต จริงๆอุ้ยเนี่ยข้อความส่งเข้ามาเลยนี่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 ได้รับหนึ่งบาทจากอากิฟยอดคงเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบ ยี่สิบแปด บาทนะของผมนี่เข้ามาแล้วถือว่ายังมีอยู่จริงนะฮะเออถือว่ายังมีอยู่จริงนะได้รับเงินฟรีๆนะแค่เราไปกดบวกหนึ่งให้เขาแล้วก็กดหัวใจแต่มันก็คือทุกคนก็ต้องมองการไกลนะมันเป็นปกเครดิตนะครับผมเขาแค่จ้างเหมือนจ้างเราไปกดอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วถ้าเขาเอาปกเครดิตตรงนี้ไปแบบหลอกลวงคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยก็ก็อาจจะแย่นะแย่แย่เหมือนกันนี่เราก็ต้องคิดด้วยนะถามได้เงินจริงไหมเรื่องเงินได้จริงครับแต่เรื่องศีลธรรมอันนี้ผมไม่ค่อยแนะนำมาคนต่อมาค่ะค่าเข้าห้าบาทนะโอ้ไม่ทันฟรีหรอครับไม่ทันฟรีสองคนหรอครับผมไม่มีเงินเลยเอ้ยมีคนตอบผมมาแล้วทุกคนเขาบอกว่านี่นี่ที่เขาบอกว่าให้ห้าสิบบาทผมไม่มีทุนเฮ้ยเขาจะให้ตังค์ผมฟรีๆลองดูสิ add ไลน์ไป เขาบอกให้ add ไลน์ add ไลน์ไปปุ๊บทุกคนรอลุ้นเลยว่าจะใช่อย่างที่ทุกคนคิดกันหรือเปล่านะฮะตึกตึก ตึกตึกหู ลูฟี่โจ๊กเกอร์ ปุกบาลเว็บพนันอีกแล้วครับผมทุกคนไม่ไม่เอาครับผมมันเรามาหาเงินฟรีผมบอกแล้วหาเงินฟรีมาดูอันนี้อันครับผมนี่นี่เขาบอกให้ทักไปครับผมอันนี้คืองานอะไรไม่รู้อะที่เขาบอกว่าไม่มีค่าสมัครนะงานนี้อ่ะมาดูกันครับงานนี้เขาบอกให้ทักไปสวัสดีครับสนใจงานครับ นี่งานฟรีใน ทรูวอลเล็ต จะมีจริงไหมเฮ้ยมาแล้วผมคนแรกคืองานอะไรครับผมโหรายละเอียดงานนะผมไม่ต้องโพสต์ไม่ต้องหาลูกทีมไม่ต้องอบรมไม่ต้องส่งงานด้วยนะครับผมอ้าวแล้วไม่ส่งงานเขาจะรู้ยังไงว่าเราส่งแล้วเราทำงานเลยเราจะแล้วเรารับตังค์กับใครเล่นง่ายได้เงินเร็วด้วยไม่จำกัดเวลาทำได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงแค่มีมือถือกับอินเทอร์เน็ตเฮ้ยเจ๋งว่าทำในแอปนะคะไม่ใช่เว็บทำในแอปด้วยเบิกเองได้เลยไม่ต้องกลัวจะโกงนะคะขออนุญาตไม่รับโอนเงินคืนนะรายได้แล้วแต่ความขยันของคนนะคะรายได้ถอนเงินครั้งละ สี่ถึงห้า ครั้งแอดมินมีธนาคารออมสินกับกรุงไทยบวก wallet บวกพร้อมเพย์งานดีมีค่าสอนหกสิบบาทสนใจกดหนึ่งอ้าวไม่สนใจเลยกดสองขอบคุณค่ะกดหนึ่งแล้วโอนด้วยนะคะไม่พร้อมไม่ต้องกดหนึ่งโอนแล้วส่งให้ทำค่ะอ้าวเดี๋ยวนะแล้วเขาบอกว่าไม่มีค่าสมัครอ๋อ ไม่มีค่าสมัครก็จริงไม่มีไม่ต้องเดินทางก็จริงไม่จำกัดเพศก็จริงไม่จำกัดอายุก็จริงมีอินเทอร์เน็ตมือถือก็จริงแต่ว่ามีค่าสอนนะฮะ <laughs> ชีวิตแม่งโคตรโหดร้ายแล้วผมงานดีมีค่าสอนหกสิบบาทมีค่าสอนอีกแล้วนะฮะหกสิบบาทเรามาหาเงินฟรีอ่ะเรามาหาเงินฟรีในกลุ่มก็บอกอยู่ว่าหาเงินเข้า wallet ฟรีอ่ะเราจะต้องมาจ่ายตังค์อีกเหรอไม่เอา เรากดสองไปเลยครับผมนึกว่าฟรีครับเห็นบอกว่าไม่มีค่าสมัครเศร้าครับ เฮ้ยมาแล้วผมคนนี้เขาตอบผมมาแล้วเขาบอกครับนี่เราดูว่าเขาตอบว่าอะไรมีตังใน wallet เท่าไหร่คะอ้าวเขาถามผมมีตังใน wallet เท่าไหร่คือเขาจะปล้นผมเหรอหรือเขาคืออะไรวะมีเหลืออยู่ผมก็พูดความจริงแล้วผมมีเหลืออยู่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาทครับหมดหนทางจริงๆครับต้องมาแมวน่าสงสารหมดหนทางจริงๆครับอยากหารายได้เสริมครับค่าสมัครสิบห้าบาทครับคือเขาต้องมาหลอกถามผมก่อนว่าผมมีตังเท่าไหร่ผมถามเอาเลยไม่มีฟรีหรอครับผมนึกว่าฟรีครับผมเก็บตังไว้กินข้าวครับเช้านี้ผมยังไม่ได้กินเลยมีน้องสองคน ตีบทเศร้าน้องก็ยังไม่ได้กินเลยครับชีวิตเป็นเศร้า มีงานอะไรเนี่ยรับสมัครคนดู YouTube โอ้โหฟรีค่าสมัครนะครับผมเพศชายเพศหญิงห้าคลิปสามร้อยบาทเลยเหรอสิบคลิปห้าร้อยนะครับผมสิบห้าคลิปเจ็ดร้อยรายได้จากการดู YouTube สามร้อยถึง ห้าพัน บาทต่อวันได้จริงด้วยสนใจ add ไลน์ไปครับผมฟรีค่าสมัครครับผมดูกันเฮียเฮงโอ้โหชัดเจนนะฮะถ้าขึ้นชื่อว่าเฮียนี่ชัดเจนนะฮะไม่ชวนไปหลอกเล่นเว็บพนันก็อะไรสักอย่างนะฮะเฮ้ยเขาบอกฟรีก็ได้งับเฮ้ยใจดีนะใจดีนะแต่มันเป็นงานที่มันเป็นงานที่ไม่ไม่ค่อย work นะครับผมทุกคนอย่าไปทำกับใครกับคนอื่นเขาแบบนี้เนาะเหมือนกับว่าหลอกให้เขาโอนเงินแล้วก็แค่บอกวิธีการทำงานแค่คัดลอกอันเนี้ยแล้วก็ไปวางในตามกลุ่มต่างๆกลุ่มหาเงินออนไลน์หางานออนไลน์อะไรพวกเนี้ยเนาะเขาบอกว่าคือให้เต็งคัดลอกที่เขาส่งให้เต็งนะเอาไปโพสต์ตามที่ต่างๆเลยพอมีคนสนใจให้เต็งก็ถามเหมือนที่เขาถามเต็งเลยพอเขาจะโอนให้โอนเข้าเลขบัญชีตัวเองเลยไม่ต้องเข้าบัญชีเขาสงสัยตรงไหนถามได้ตลอดนะงานเดียวกันเลยนะไม่ได้แตกต่างกันเลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับไปก่อนขอบคุณครับเหมือนเราต้องมาขออนุญาตเขาเหรอบ้านะคนนี้เขาก็ไม่ตอบผมแล้วนะผมทั้งสองคนนี้ไม่ตอบผมแล้วนะฮะเฮ้ยเศร้าใจจริงนะฮะ โอเคครับผมทุกคนเป็นยังไงกันบ้างผมสำหรับการหาเงินฟรีใน True Money Wallet ตามกลุ่มต่างๆ ทุกคนคิดว่ามันได้จริงไหมเท่าที่ผมทำคลิปมาผมมีอันนึงผมได้จริงหนึ่งบาทนะฮะแต่ว่ามันคุ้มเหรอครับมันคุ้มแล้วจริงๆเหรอในกลุ่มตอนนี้มันไม่มีงานหารายได้ที่มันดีๆแล้วนะผมมันจะออกแนวแบบหลอกหรือว่าพลิกลิ้นหรือว่าเหลี่ยมใส่เราหรือว่าแบบเล่นเว็บพนันอะไรพวกนี้หมดแล้วนะผมในกลุ่มออนไลน์ทุกคนไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปเข้าเลยนะพวกกลุ่มหางานออนไลน์ครับผมไม่มีแล้วครับผมแนะนำว่าถ้าอยากจะหางานออนไลน์ search Google เลยครับผมพิมพ์ว่าหางานออนไลน์อะไรบ้างที่ได้เงินจริงอ่ะทำนองนี้แล้วเราก็เข้าไปดูเว็บไซต์ที่มันน่าเชื่อถือนะอย่าไปกดเว็บไซต์แรกๆนะเว็บไซต์แรกๆก็คล้ายๆกันเขายิง ad โฆษณาแบบหลอกๆขึ้นมาเหมือนกันนะก็อันตรายเหมือนกันให้ไปดูเว็บไซต์ที่แบบอย่างเช่นเว็บไซต์ที่มันน่าเชื่อถืออย่าง Buffalo Money ไทยรัฐทีวีอะไรเงี้ยเขาทำคอนเทนต์อาลงอยู่แนะนำเกี่ยวกับงานออนไลน์ก็มีเยอะอย่างเช่นนะยกตัวอย่างพวกงานออนไลน์จริงๆเลยนะครับผมทุกคนที่เราจะไปหาเงินกับมันได้เนี่ยไม่จำเป็นต้องมาหาตามกลุ่มอย่างเงี้ยเออก็เป็นพวกถ่ายรูปลง Shutterstock หาเงินกับการถ่ายภาพของเรา การเป็นนักเทรดใช่ไหมแล้วอะไรอย่างการทำ YouTube การเป็นยูทูบเบอร์ทำฟรีแลนซ์ใน Fastwork อะไรอย่างนี้ การทำ Affiliate นะอะไรอย่างนี้โอ้มีเยอะแยะมากครับผม การหารายได้เกี่ยวกับออนไลน์เนี่ยมีเยอะมากทุกคนต้องลองไปศึกษาจริงๆนะมันไม่มันไม่มีอยู่ในกลุ่มงานพวกนี้อีกแล้ว บอกเลยไม่มีครับผมมีแต่การหลอกลวงการพลิกลิ้นการเหลี่ยมจัดใส่เราทั้งนั้นนะฮะก็นั่นแหละผมสำหรับคลิปวันนี้ใครคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันได้นะครับผมสำหรับคลิปวันนี้มีเพียงเท่านี้ผมฝากทุกคนกด Like กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมไปแล้วผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ